ผักกระเหี่ยวกันทำผัก อ้าว ขอบคุณค่ะ มากินข้าวเด้อ ก้อยไข่มด อาหารชั้นสูง ไม่ได้กิน นี่เด้อ อืม อันนี้น่าจะตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่งว่า ผักกับกับบ่มี นี่มีมือนี่แหละจะกินเขากับอันอะไรนะเขาเรียกอะไรใช้มือกิน มันเป็นเครื่องเครื่องข่อยอยู่นี่ตอนนี้ อืมนี่ แซ่บ ห่างจากบ้านเท่าสองชั่วโมง พริกมันเป็นสีนั่นนะพริกแม่หนูคั่วมามันเป็นสีดำๆนะไม่ได้พริกซื้อเขาเนาะถ้าพริกซื้อเขามันจะสีน่ากินกว่านี้อยู่ ตับแตก ซื้อเรียกแบบตับแตก เขาจะเป็นลม ซื้อแบบศูนย์น่ะเจ้าของอะนะ <laughs> ย่านเบิดหลายเนาะ เห็นไดล่ะมันออกมาจังๆ งวดหน้าเอาใหม่ แซ่บ มันก็บ่แซ่บซะบ้านเฮาดอก บ้านเฮามันสดกว่านี้นะ มาอยู่กับแฟน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่คอยคอยหัวใจให้ขอบคุณเด้อ ห่างบ้านห้องสองชั่วโมงเด้อ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะกินยังดีมื้ออื่น เบิ่งก่อน ปีที่แล้วเนี่ยแกงไทยผักหวานแซ่บแซ่บแต่ว่าปีนี้อยากกินก้อยนะก็เลย กินไข่มด มาเด้อมาเด้อ อืม อืมจับ ที่บ่งามปานใดเพราะว่าใส่หมักพริกอันแม่ขัวมาให้นะมันก็เลย เป็นดำๆเนาะ บ่ได้ซื้อพริกอันนั้นมาใส่ ซื้อมาจากเพจเขาขายของไทยในเกาหลีเนาะ ง่าย ได้กินได้ทั้งปี ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะแพงกับซาง ปีเดียวปีหนึ่งกินเทื่อเดียว นี่คุยคำใหญ่ๆ ไปแม่หาแนวมากินนะ ข้าวเหนียวนี่บ่อยากปั่นมาได้นะมันติดมือว่ะสมซื่ออยู่ อืม มา กินเด้อคุมื้อ นี่ หันมาเล่นซัมซุงล่ะศูนย์ให้ไอโฟนแล้ว ค่อยเบิดล่ะ อืมครับ เขาจะได้เพิ่มเขาอยู่เขาเบิดล่ะ สมซื้อข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวติดมือข่อยตอนนี้ ขอบคุณค่ะ แพงก็อดเอาความอยาก อืม เออจะได้ไปเอาเขาอยู่นี่ เขาเบิดแล้วนี่ ยอมกินเอาไม่ได้หน่อยยอมกินเอา ยอมกินเอาของมันแพง ถ้วยนี้น่าจะประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยนะถ้วยนี้อันอันน้อยๆเอาเปาะ ได้ยุ่มหนึ่งนะ ห่วยลาบซีนพอแล้วเนาะ มักลาบซีนมักอันตำบักหอกบักฮุ่งพอแล้ว อันนี้ก็คืออยากซื้อปีหนึงกินเทื่อนึงแพงก็สร้างมันเถอะ สามหมื่นรวมหาหมื่นสองรวม รวมค่าส่งค่าหยังกับ น่าจะแปดร้อยเงินไทยนะบ่แม่นครึ่งกิโลเด้แต่ประมาณ สองร้อยกรัม ถ้าครึ่งกิโลนี่คือ น่าจะประมาณเจ็ดนะมั้งคิดว่าหกใบเจ็ดใบ อืม คืออยาก อดบ่ได้หั้นนะเพราะว่ามันสายกินอยู่แล้วเนาะ กินซะ ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่งดอกว่ะ พ่อได้หายอยากเนาะ ไปไปตักเขามาใหม่กันเด้อเขาเบิด ที่หุงข้าวไปนิดเดียวบ่แม่นนิดเดียวหลายเติบอยู่กินเบิดล่ะ คือสิพี่ไปหนาอยู่เด้ สรุปถือหวยบ่ เอ้า ถือก ไปบ่ฮู้เด้อว่าซื้ออยู่ไสเด้อ อืมมันไม่มีผักอ่ะ สบายนางมาแล้วนะพรุ่งนี้ไม่แน่นะไม่รู้จะกินเมนูอะไรเดี๋ยวไม่ดูไปดูคอมเมนต์เลยเนี่ย เบื่อเบื่อต่ำแล้วก็สิกินก้อยได้ไปกินกับข้าวเนี่ย ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ข้าวเหนียวติดมือ หนูนึ่งข้าวเหนียวใส่หม้อหุงข้าวนะ ตามจริงมันก็มีหวดมีหยังให้อยู่หั่นล่ะแต่ว่า บ่อยากซื้อนะ คันซื้อมาแล้วมันกินดูโพด แต่ว่าโอ๊ยติดมือเป็นตาหน่ายจังวะ อืม คันต่างชาติเห็นข้อยกินไข่มดนี่ ช่วงสติ๊กเกอร์หักแตกได้ข่อยเลย ข้าวเหนียวก็เหนียวสมชื่อเขาอยู่อันชื่อนี่มันก็เหนียวแท้ ใช้มือไม่ใช้สองนิ้วนะคะหยุมเอาเลยใส่มือน่ะ น่ะ ใส่หานิ้วหยุมเอาโลดเลย <coughs> ยอมกินเอาเลยมันสิเบิด อยากมีโมเมนต์ปั๊มข้าวเหนียวอันละติดมืออะนะ ปั้นข้าวเหนียวแล้วมันบ่ติดมือนะ มันเสียอรรถรสในการกินแห้งได้คันเวลากินข้าวเหนียวแล้ว ข้าวเหนียวติดมือนี่ มันได้มาเล่มอยู่นี่นะ บัดพ่อหอดเครื่องท้องอยู่อัน เบิดล่ะ ปอกไข่ก่อนปอกไข่ก่อน